อุ้ยหนักตึงเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยหลุดซะเนาะโอ้ยหลุดหลุดหลุดซะเนาะหลุดซะเนาะ เหยื่อฮวกเด้อพี่น้องนี่ อย่าหลุดเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าหลุดเด้อ ปาด สวัสดีครับพี่น้องพายามเบ็ดเหยื่อฮวกครับผม หลังแรก ฮวกยังอยู่พี่น้องเอ้ย หลังนี้เป็นไงฮวกยังอยู่ หลังสองก็ฮวกยัง โอ้หลังสามหล่อน เสียบเหยื่อกันครับ หลังนี้มีอาการพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งพี่น้องตัวใหญ่ป่ะ อุ้ยหนักตึงเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยหลุดซะเนาะโอ้ยหลุดหลุดหลุดซะเนาะหลุดซะเนาะ เหยื่อฮวกเด้อพี่น้องนี่ อย่าหลุดเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าหลุดเด้อ ปาด นี่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ พี่น้องเอ้ย เจอแล้ว โอ้ เจอแล้วพี่น้องเหยื่อฮวกเอาแล้วทำงานแล้วครับผม นี่ โอ้โห ทำงานแล้วพี่น้องเหยื่อฮวก เบิ่งสิละพี่น้องเต็มมือเลย เหยื่อฮวกครับผม ทำงานแล้วทำงานแล้วพี่น้อง ทำงานแล้วครับพี่น้อง เหยื่อฮวกครับผม นี่ครับผม ประมาณเลยพี่น้อง เหยื่อฮวกครับผม ได้ผลอยู่ครับผมพี่น้อง เหยื่อฮวกได้ผลอยู่ ไปพี่น้องรุ่นเตรียมต่อไปมีบ่ ไปพี่น้องมาแล้วครับผม มาทดสอบเบิ่ง หลังนี่ฮวกฟู เดี๋ยวสิมาเบิ่งว่าฮวกตายบ่ เบ็ดบ่หลายดอกพี่น้องเบ็ด10หลัง หลังนี้ฮวกยัง หลังนี้ดิ หลังนี้ร้อนครับผม เหยื่อเสียบเหยื่อกันพี่น้อง อุ้ยปลาเผาเลยวะ ไฟจวดเลยปลา เดี๋ยวมื้อเช้ามาลุ้นกันครับผม มื้อเช้าพอกันครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ยามเบ็ดครับผม เมื่อคืนมายามได้แต้มหนึงครับผม ยามเช้าสิคือบ่พี่น้อง หลังนี้บ่มีโตครับผม โอ้เหยื่อหลอดเหยื่อยังดีสวยอยู่พี่น้อง เหยื่อทนแท้วะ ส่วนนี้บ่มีปลา เหยื่อยังดีอยู่เลยพี่น้อง ส่วนนี้บ่มีปลาวะ มาเบิ่งส่วนนี้เบิ่งพี่น้อง โอ้ย เหยื่อทนแท้ว่ะ บ่มีปลาครับพี่น้อง ฝนบ่ตก คืนถืกหลังนี่แหละพี่น้อง หลังนี่แหละเมื่อคืนนี่ โอ้ ยามเช้านี่ยังมีสองหลังเด้อพี่น้อง เหี่ยวซะบ่ ยังหลังสองหลังสุดท้าย ทำงานบ่ เงียบกริบ หลังสุดท้ายเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีปลาครับผม เก็บเบ็ดก่อนพี่น้อง เก็บเบ็ดก่อนครับผม
ตอนเช้าบ่หมานนะครับพี่น้อง บ่มีปลาครับผม บ่มีปลาบ่อนปลาหยังเลย ตอนเช้าบ่หมานครับผม เดี๋ยวรอมื้อเบิ่งมื้อแลงครับผม เพราะว่าเหยื่อยังอยู่ เหยื่อฮวกยังอยู่พี่น้อง ผมสิไปลงหมายใด ฝนบ่ตกพี่น้อง มันแล้ง บ่มีปลากินเหยื่อ ต้องรอฝนมาก่อนพี่น้อง ตอนนี้กำลังสั่งเบ็ดใหม่อยู่ อันนี้เบ็ดเก่า เบ็ดเก่ามันก็ผุแน่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะรอสั่ง รอเบ็ดใหม่มา รอฝน ฝนมาพอดีพี่น้อง ถ้าฝนมันจัก 2-3 มื้อ เหยื่อยังอยู่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงสิไปลงหมายใด รอติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ก็เมื่อคืนก็ได้ดูเกือบโลตัวหนึ่ง ก็คุ้มอยู่ดอกพี่น้อง ไปแล้วครับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมครับผม ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ